เฮ้ย ว่าเสียใจตอนนี้มัวอยู่ เอาใหม่เอาใหม่
ทำไมมันมืดจัง มันมืดนั่งเปิด ตรงนี้มุมดีแล้วพี่ โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้อย่าโดนอย่าโดน เดี๋ยวมัวเดี๋ยวมัว
ต้องตั้งมั่นนะคะ พี่ขวาพี่ขวา
โอ้โอ้โอ้อย่าโดนอย่าโดน บ๊ายบายอ่ะ
พี่บัง ไปไหนอ่ะ อ่า อ่าแก
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันเป็นเล่นยา
มันดับไปเลยอะจอดับแบบ ทำอะไรไม่ได้ เสียใจมาก
มันมันมืดจัง
มันก็ดีแล้ว
อ๋อ
ถ้าตะโกน
กล้องหนูเสีย
ถ้าตะโกนแบบกล้องนี้ค่ะ พี่บีตะโกน บีตะโกนดิ หลายตีนนะ เอ้ยอย่าบังพี่ลูกอย่าบังพี่ลูก
นี่นี่ขอหน่อย
เอ้ยอย่าบัง